ต่อไปนะคะเด็กๆหยิบหนังสือคณิตศาสตร์นะคะ เปิดหน้า สิบสี่ นะคะ หนึ่งกับสี่นะคะ ที่มุมด้านล่างซ้ายมือนะคะ คำสั่งนะคะให้นักเรียนนับจำนวนภาพและเขียนผลรวมของภาพลงในช่องสี่เหลี่ยม นับจำนวนภาพและเขียนผลรวมของภาพลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวอย่างนะคะมีให้ดูหนึ่งข้อนะคะ มีรถเต่านะคะรถของเล่นเต่านะคะ ก็นับรวมกันนะคะด้านนี้ หนึ่ง สองนะคะสองภาพ บวกเครื่องหมายบวกก็คือเอามารวมกันนะคะด้านนี้ก็มีหนึ่งนะคะเราก็นับมารวมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม ก็เขียนเลขสามนะคะ มีตัวอย่างให้ดูแล้วข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปเป็นของเล่นนะคะ ลูกแซกนะคะด้านนี้มีหนึ่ง สองนะคะและด้านนี้ก็มีหนึ่ง สองนะคะ เราบวกนะคะเครื่องหมายบวกเราก็มานับรวมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ รวมกันเป็นสี่ นะคะ ก็เขียนเลขสี่ลงไป นะคะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นกังหันลมนะคะกังหันลม ด้านนี้มีหนึ่ง สอง สาม สาม ด้านนี้มีหนึ่ง สองนะคะเครื่องหมายบวกก็คือเอามารวมกันนะคะเด็กๆก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เด็กๆเขียนตัวเลขลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเองนะคะ ข้อต่อไป มีรถยนต์ของเล่นนะคะ ด้านนี้มีหนึ่งคัน ด้านนี้มีสองคันเครื่องหมายบวกก็คือเอามารวมกันนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ ให้นักเรียนเขียน เลขสามลงในช่องสี่เหลี่ยมให้นักเรียนเขียนเองนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นของเล่นนะคะเป็นม้าโยกนะคะด้านนี้มีหนึ่ง ตัวด้านนี้ มีหนึ่ง สอง สาม สามตัวนะคะเครื่องหมายบวกก็คือให้เด็กๆนับรวมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะเด็กๆเขียนตัวเลขเอง นะคะ